สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางร้านก็มีต้น อ่า ล่ำซำนะคะมาแนะนำค่ะ ไซส์นี้นะคะอยู่ราวๆเมตรหนึ่งนะคะ ขึ้นฟอร์มแล้วนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ลงถุงใหญ่แบบนี้นะคะ ลูกค้าสามารถนำไปลงปลูกได้เลยนะคะ หรือว่าใครอยากจะไปเปลี่ยนใส่กระถางก็ได้นะคะ แต่แนะนำ อ่า ลง ลงดินไปเลยนะคะ จะได้โตเร็วๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ ล่ำซำเป็นไม้ไม่ผลัดใบนะคะ แล้วก็ให้ร่มเงาดีนะคะ แต่ว่าอาจจะโตช้าหน่อยเนาะ แต่ว่าไซส์นี้ที่เราจัดจำหน่ายก็ขึ้นฟอร์มแล้วนะคะ เอาไปปลูกยังไงก็สวยแน่นอนค่ะ แล้วก็ช่วงนี้กำลังเป็นหน้าฝนด้วยนะคะ ต้นจะติดตัวเร็วนะคะ จะไปปลูกมุมไหนของบ้านก็ได้นะคะ จะปลูกหน้าบ้านข้างบ้านนะคะ ปลูกได้หมดนะคะ เพราะว่ารากน้องเขาเนี่ยไม่ ไม่ทำลายโครงสร้างนะคะ ไม่ ไม่ เขาเรียกว่าอะไร รากไม่ดันนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะ เราจัดจำหน่ายอยู่เพียงต้นละ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถแอด แอดไลน์ได้เลยค่ะ ที่ aomaomachara นะคะ หรือว่าจะโทรมาสั่งซื้อก็ได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง สี่ หก สี่ ห้า สาม ค่ะ โอเค ยังไงติดต่อมานะคะ ทางร้านยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ